สวัสดีค่ะป้ายุหนูได้รับเค้กจากป้ายุแล้วนะคะรสปีรสช็อกโกแลตด้วย รสช็อกโกแลตเยี่ยมจริงเหรอพ่อ
ใช่ค่ะ เป็นหน้าช็อกโกแลตนิ่มๆทั้งนั้นเลย
เรามาลองกินกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ลองชิมดูสิคะ
ลองดู มันมีแต่ช็อกโกแลตอย่างเดียว อร่อยมากเลยค่ะ
ว้าวฟันดำ
มันรู้สึกถึงความนุ่มนวลอุ้งเท้าแมวอะรู้สึก
<laughs> โอ้ยคำโตเลยเหรอลูก
ตรงนี้ให้หนู
อือหือเป็นไงคะ น้องมาเป็นไงคะ
ความกว้างแบบพิเศษ
<laughs> อือหือคืออะไรลูก
ขอแนะนำอันนี้นะ
อร่อย คำใหญ่ไปไหมอ่ะ
เราจะติดใจ
คำใหญ่ไหมอ่ะลูก อืมโอ้โห ติดใจแล้วลำบากป้ายุ้ยอีกนะเนี่ยปีหน้าเนี่ย <laughs> โอเค โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยมากเลย เดี๋ยวยังต่อไปนะคะ